การเข้าไปถึงจิตใจของผู้คนที่สิ้นหวังกังวลใจเกิดความทุกข์คือการพลิกการเปลี่ยนชีวิต
ศิลปะเกิดได้ทุกที่ทุกที่มีศิลปะ
ศิลปะมันคือโมเมนต์เป็นสิ่งที่มันจะอยู่กับใจเขาเนี่ยตลอดไป ทำไมถึงต้องเป็นศิลปะหลังกำแพงเรือนจำซึ่งความหมายง่ายๆก็คือว่าศิลปะที่มาจากเรือนจำนะคะแล้วก็ทำโดยผู้ต้องขังด้วย ก็อยากจะบอกว่าลักษณะของเรือนจำเนี่ยเขามีความพิเศษก็หมายความว่าคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย จะหาคนที่มีความสุขจริงๆเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์นะคะไม่มีความทุกข์มีความกดดันคิดถึงบ้านอยากออกมีความรู้สึกว่าชีวิตมันไม่สบายเพราะฉะนั้นตัวศิลปะที่มันเกิดในพื้นที่ของเรือนจำเนี่ยเราหาที่ไหนไม่ได้ที่เดียว คือในเรือนจำถ้าเขาจะสื่อสาร เรื่องราวของเขาเนี่ยผ่านสิ่งที่เราเรียกว่ามันเป็นศิลปะหรือเป็นความงามด้วยมีจินตนาการด้วยเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นลักษณะของตัวของ ศิลปะในหลังกำแพงเรือนจำเนี่ยมันจึงเป็นลักษณะพิเศษแล้วคนที่ดูเนี่ยก็ต้องดูอย่างเข้าใจที่มาที่ไปนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรแล้วมันเกิดขึ้นมายังไงเพราะฉะนั้นเวลาเราทำศิลปะหลังกำแพงเรือนจำเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังว่าเราอยากจะเห็นสิ่งที่ศิลปินบางคนอยากเห็นก็คือว่า masterpiece หรือผลงานชิ้นเยี่ยมชิ้นเดียวที่จะมาแสดงอะค่ะแต่มันหมายถึงผลงานอันหลากหลายที่มันมาจากความคิดที่มันหลากหลายของคนซึ่งอยู่ในสภาวะเดียวกัน
การเข้าไปกระตุ้นให้ตัวเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ต้องขังเนี่ยได้เรียนรู้ไปด้วยกันถึงการทำงานแบบนวัตกรรม การเห็นคุณค่าและใส่ใจความเป็นมนุษย์ ผ่านแนวคิดเรือนจำสุขภาวะที่เป็น conceptual framework ใหญ่ ซึ่งจะเป็นการมองทั้งในเชิงความสัมพันธ์ มองในเรื่องพื้นฐานต่างๆ เรื่องสิทธิมนุษยชนต่างๆ หลักการใหญ่แบบนี้คิดว่ามันมีความหมายต่อการเปลี่ยนชีวิตของผู้คนหลังกำแพงในเรือนจำอย่างมากค่ะ การเปลี่ยนนี้เนี่ยผลลัพธ์มันอาจจะวัดผลค่อนข้างยากในเชิงปริมาณ แต่ในเชิงคุณภาพเนี่ยมันคือเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก คิดว่าในสายตาของหลายคนที่ได้สัมผัสงานลักษณะนี้นะคะ การเข้าไปถึง จิตใจของผู้คนที่เรียกว่าสิ้นหวังกังวลใจแล้วก็เกิดความทุกข์ต่างๆเนี่ยมันคือการพลิกการเปลี่ยนชีวิต นอกเหนือไปจากเรื่องการเปลี่ยนแค่สุขภาวะทางกายสุขภาพกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้วซึ่งมีทั้งเรื่องสาธารณสุขมูลฐานเรื่องโรคเรื่องสิ่งจำเป็นที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานค่ะแต่เรื่องพวกนี้เมื่อผนวกเข้าไปในเรื่องทางใจ เข้าไปด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มความหมายของความเป็นมนุษย์มากขึ้นค่ะ
จริงๆแล้วในเรือนจำมันไม่เคยเหมือนกับที่ผมคิดไว้นี่ครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมเข้าใจว่าคนที่เข้าไปน่า จะเป็นคนที่ทำความผิด แล้วอาจจะต้องโดนบทลงโทษอะไรเงี้ยครับแต่พอได้ ดูงานวิจัยก็ได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วมันน่าจะต้อง ทำการช่วยเหลือให้เขากลับออกมาในสังคมได้ปกติอะไรเงี้ยทีนี้งานออกแบบมันก็เลย มีการ ดีไซน์ให้มันมีทั้ง ความลึกลับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์อะไรพวกนี้เข้าไปด้วยครับจะได้ไม่ดูค่อนข้างน่ากลัวเกินไปเนี่ยฮะซึ่งแรกๆมันก็อาจจะเป็นเรื่องของ ความมืดมนในคุกพอเริ่มดำเนินการหลายๆโครงการมาเรื่อยๆมันก็จะเห็นว่ามันเริ่ม มี อะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปในโครงการของคุกด้วยเพราะฉะนั้นสีสันที่ผมทำออกมาก็จากแรกๆที่มันออกโทนสีดำเป็นโมโนโทนอะไรพวกนี้ฮะหลังๆก็เริ่มมีสีที่มันมีสดใสมากขึ้นจากโครงการที่ทำให้คนในคุกมีความคิดสร้างสรรค์หรือว่ามี การบำบัดทางจิตใจมากขึ้นอะไรพวกนี้ด้วยครับศิลปะมันก็โดยหลักการหรือว่าการทำงานของมันเราก็ส่วนหนึ่งมันก็ทำให้ คนที่ได้ทำงานศิลปะเนี่ยฮะมันได้มีการบำบัดแล้วก็มีสมาธิในการทำงานหรือว่าบำบัดจิตใจมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่า งานในครั้งนี้ครับมันอาจจะมีเรื่องราวหรือว่ามีรูปภาพมีงานที่มันมีคอนเซปต์เกี่ยวกับ ทางด้าน จิตใจของผู้ที่ได้ทำอย่างในบางรูปเนี้ยผมก็ได้ยินมาว่า เขาก็รู้สึกว่ารูปภาพเนี่ยมันแทนตัวเขาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิสรภาพหรือว่าการอยากที่จะให้โลกภายนอกมองเห็นตัวเขาอะไรเงี้ยครับรวมไปถึงพวกลวดลายกราฟิกต่างๆที่เขา ต้องพยายามทำแล้วมันเกิดสมาธิอะไรพวกนี้ด้วยครับ
จริงๆผมต้องบอกว่างานศิลปะนี้เป็นสิ่งที่ สามารถจรรโลงใจได้ สามารถที่จะทำให้คนรับรู้สิ่งนั้นไม่ว่าจะรับรู้ในทางบวกหรือทางลบ แต่ผมเชื่อว่าศิลปะมันจะเป็นการสื่อสารสิ่งหนึ่งให้คนอีกคนหนึ่งรับรู้ แสดงว่าถ้าผมเข้ามาถ่ายรูปในเรือนจำแล้วเนี่ยผมก็ต้องการที่จะ present ให้รู้ว่าเรือนจำ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ภาพที่เกิดขึ้นมันจะไม่ใช่ภาพที่เป็นเรือนจำแบบยุคเก่าแล้ว มันเป็นสิ่งเรือนจำที่มันเป็นยุคสมัยใหม่ที่มันอยู่แล้วรู้สึกว่ามันก็ยังมีความเป็นครอบครัวมีความเป็นเพื่อน มีความเป็นพี่น้องกันอยู่เนี่ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่จะสื่อสารว่า กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในเรือนจำแล้วเนี่ย มันเปิดกว้างมากครับเขาสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะเติมเต็มเอาศิลปะเข้ามาช่วยได้ ซึ่งโครงการที่ผมเข้าร่วมกับโครงการเรือนจำสุขภาวะเนี่ยครับมีหลายโปรเจกต์มากที่ผมรู้สึกว่าพอเข้ามาแล้วเอาเรื่องของศิลปะเข้ามา แล้วผมก็สื่อสารศิลปะสิ่งนั้นเป็นภาพถ่ายให้กับคนที่รับรู้จากภายนอกได้เห็นภาพนั้นด้วยนะ ผมชื่นชมมากครับ
งานดัดลวดเนี่ยครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมานานแล้วส่วนใหญ่เขาจะมาดัดของพวกชนชั้นสูงเป็นดัดเป็นมงกุฎดัดเป็นเครื่องใช้ข้าวของต่างๆซึ่งเป็นงานศิลปะที่เก็บมาได้จนถึงปัจจุบัน แล้วพอผมเห็นตัวเนี้ยผมก็คิดว่า ซึ่งจริงๆเนี่ยไอ้ดัดลวดปัจจุบันเนี้ยมันต้นทุนมันต่ำต้นทุนมันไม่สูงมันใช้แค่ลวดครีมตัดลวดแล้วก็ตัวลวดดัดมันใช้แค่3อย่างซึ่งไม่เกิน500 บาทแล้วเขาสามารถที่จะสร้างงานศิลปะออกมาได้มันก็เป็นความสำเร็จครับแต่ผมอยากใช้คำว่าเป็นความภาคภูมิใจและเป็นความ ประทับใจที่แบบเราได้นำความรู้ของเราที่มีเนี่ยได้มาสอนพวกเขาและได้ต่อยอดพวกพี่ๆเขาให้ ได้ไปมีอาชีพที่ทำในอนาคตโดยที่เขาไม่ต้องกลับไปทำในสิ่งที่เขาแบบเคยผ่านมาซึ่งเขาอาจจะมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่า มีอาชีพที่ดีกว่าที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถสร้างรายได้ไม่ต้องกลับไปจุดเดิมที่เขาอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องความสำเร็จเนี่ยของผมก็ส่วนหนึ่งแต่ผมสิ่งที่ผมอยากให้มันสำเร็จมากกว่าคือพวกพี่ๆที่ได้มาเรียนได้มาฝึกได้มาทำให้เมื่อเขาออกไปได้ประสบความสำเร็จในชีวิตในสิ่งที่เขา เหมาะสมในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นมากกว่าอันนั้นผมถือว่าถ้าเขาทำได้อันนั้นนะผมถือว่าผมประสบความสำเร็จจริงๆ
ก็ น่าภาคภูมิใจอย่างที่พูดตั้งแต่แรกว่า ศิลปะ เกิดได้ทุกที่ แล้วก็ทุกที่เนี่ยมีศิลปะมันอยู่ที่ว่าพลังสร้างสรรค์ของคนที่จะสร้างงานศิลปะออกมา ศิลปินหรือ การทำนักเขียนรูปอะไรก็ตามเนี่ย มันไม่ได้เป็นได้ทุกคนแต่ สิ่งเหล่านี้เนี่ยการเป็น คนที่สามารถวาดภาพอะไรได้เนี่ยมาจากได้ทุกที่แม้แต่ในพื้นที่อันจำกัดแล้วก็พื้นที่ซึ่งเขาไม่ได้คิดอยากเข้าไปอยู่แต่ทำให้ ชีวิตก็เปลี่ยนได้คือทำให้เขาหันมาสนใจงานศิลปะแล้วก็เข้าใจงานศิลปะมากขึ้นนะคะคือ มันจริงๆคาดหวังไม่ถึงขั้นนี้แต่ว่าคล้ายๆว่า เกินกว่าที่คาดหวังไว้คือออกมาดีเกินคาดคือเขาก็มีพลังสร้างสรรค์ของเขาเนี่ยออกมาจากภายในของเขาทั้งแววตาทั้งการทำงานซึ่ง หลายคนไม่ยอมไปกินข้าวอยากทำงานให้เสร็จพอทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็อยากให้เราเป็นคนเลือกงานว่า พองานเขาไม่ได้เลือกเนี่ยเขาก็จะรู้เขาก็นั่งมองว่าเราจะหยิบก้อนหินของเขาไหมหยิบงานของเขามาแสดงไหมอย่างเงี้ยทุกคนก็พยายามมองว่า อาจารย์เขาไม่เลือกชิ้นนี้ทำไมไม่เลือกชิ้นนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพยายามถามแล้วเขาพยายามมองเขาว่า เขาภูมิใจที่ว่าเขาอยากให้งานของเขาได้มาแสดงในหอศิลป์อันนี้ทุกคนใฝ่ฝัน
งานศิลปะเนี่ยมันคือทางเลือกที่โดยส่วนตัวคิดว่าสำคัญที่สุดงานหนึ่งมันให้ทุกอย่างให้ทั้งคุณค่ากับตัวชีวิตผู้ต้องขังเขาทำงานร่วมกันมันก็เกิดความรู้สึกที่ดีนะคะช่วยเหลือกันเจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากเขาจะคอยให้กำลังใจคอยชมคอยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถามว่าการฟื้นฟูผู้ต้องขังเนี่ยถ้าเราทำแค่จุดเดียวเนี่ยเราบอกว่าอันนี้เราพัฒนาจิตใจอย่างเงี้ย มันก็ไม่พอมันต้องไปด้วยกันหมดนะคะแล้วศิลปะเนี่ยมันคือคำตอบได้เลยว่า เราอยากจะให้ราชทัณฑ์เนี่ยถือว่างานอันนี้เนี่ยเป็นงานที่เป็นทางเลือกสำคัญในการที่เราเนี่ยจะฟื้นฟูผู้ต้องขังเพื่อที่จะคืนคนดีเนี่ยสู่สังคมจริงๆที่เขาเข้ามาไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะคะแต่โดยปรัชญาของเขาเนี่ยก็คือคืนคนที่สำหรับโดยตัวคิดว่าเขาตระหนักในคุณค่าของตัวเองรู้ว่าเขาคุมตัวเขาเองได้เขามีความสามารถมีคนชื่นชมในตัวเขาแล้วเขาก็รู้ว่าสมาธิเนี่ยกลายเป็นสิ่งสำคัญมากในชีวิตมนุษย์ที่จะทำอะไรอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าตรงนี้มันเป็นภาพใหญ่ไม่ใช่แค่คุณค่าของงานที่จะมาแสดงในหอศิลป์ซึ่งตรงนี้ก็เป็นงานที่เราคิดว่ามันช่วยสื่อกับคนในสังคมทุกลมหายใจทุกวันของเขาเนี่ยมันต้องมีค่า คือมนุษย์ทุกคนนะคะ มันจะมีช่วงเวลาหรือความรู้สึกดีๆที่เกิดกับเราสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ต้องเกิดบ่อยบางทีครั้งเดียวเราแค่ล้มลงแล้วมีคนฉุดเราขึ้นหรือว่าตอนที่เรากำลังผิดหวังสุดๆมีคนมาบอกเราว่าไม่เป็นไรสิ่งที่มันเป็นงานศิลปะตรงนี้เนี่ยค่ะมันคือโมเมนต์หรือว่ามันเป็นสิ่งที่มันจะอยู่กับใจเขาเนี่ยตลอดไปแล้วโดยส่วนตัวเชื่อว่าเนื่องจากศิลปะมันมีพลังในตัวของมันเองพลังสร้างสรรค์ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่กับเขาไปเรื่อยๆแม้ว่าชีวิตเขาเนี่ยออกไปจากเรือนจำเขาจะเจอเผชิญความทุกข์เลยเนี่ยเขาจะไม่มีวันลืมโมเมนต์อันนี้หรือว่าความประทับใจที่เขาได้จากสิ่งที่เขากำลังทำอันนี้แล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะอยู่ได้เนี่ยนะคะก็ด้วยสิ่งนี้ค่ะ